หวิวสู้ชีวิต ไฮโซน้ำหวานปล่อยช็อตเด็ดเต้าบึ้มอวดหุ่นเซี๊ยะ ป๊าดไม่น่าเชื่อว่าไฮโซน้ำหวานภรรยาแสนสวยของหนุ่มนาวินต้าจะปล่อยช็อตเด็ดให้ร้องซีดกันขนาดนี้ ปกตินางจะสายแซบอวด LS ในชุดทูพีชให้ได้เป็นบุญลูกตาบ่อยๆ แต่ล่าสุดไฮโซน้ำหวานทำเอาเซอร์ไพรส์เพราะครั้งนี้ว่าวิวเกินต้าน แทบจะไม่เหลือผ้าสักชิ้น ไม่แปลกที่เธอคือที่หนึ่งในบรรดาภรรยาของดารา จะขยับตัวทำอะไรแต่ละทีก็ทำเอาหายใจไม่โล่งปอด โดยเฉพาะรูปเซตนี้ละจ้า นางอวดหุ่นเซี๊ยะ โชว์หุ่นท้าให้ลอง อาหารเสริมนาง ผิวออร่ามากแม่ แล้วยังงัดเต้าบึ้มๆ ออกมาสู้ชีวิตอีก เนี่ย ดาราบางคนเห็นแบบนี้ยังต้องหลีกทางให้ ไม่รู้ว่านางมีของดีอะไร ช่วยทั้งอกฟูหรือฟิต เสื้อทรงองค์มาเต็มจ้า ซึ่งถ้าหากใครอยากหุ่นดีอกบึ้มแบบนาง ทักไปเลยนะจ๊ะ ที่ไลน์นี้ละจ้า บอกเลยเทรนด์เนี้ยมาแรง ทั้งปั๊วทั้งปัง ไม่ต้องมูเตลูให้ผัวรักให้เสียเวลา แบบเนี้ยผัวรักผัวหลงอยู่บ้านทั้งวันละจ้า